สวัสดีค่ะ ชื่อฝุ้นค่ะ ปาลิน นารดาสิริค่ะ ในเรื่องรับบทเป็นจ๊ะจ๋าเป็นครูสอนโยคะค่ะ character ในเรื่องนะคะจ๊ะจ๋าเป็นคนโลกสวย แต่ว่าเป็นคนคิดมาก แต่ว่าจะหาเหตุผลต่างๆมาเพื่อให้สิ่งที่ตัวเองตัดสินใจอ่ะ มันดูเป็นสิ่งที่แบบมีความสุข รู้สึกว่าจ๊ะจ๋าค่อนข้างให้ความสัมพันธ์กับความรักมากๆ แล้วพอเหมือนเขาเจอปัญหาเกี่ยวกับความรักอ่ะเขาตัดสินใจไม่ได้ เขาไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงดี แต่พอวันหนึ่งที่มีเพื่อนคอย support ว่าแบบแกต้องมั่นใจในตัวเองนะ แกเป็นคนที่มีค่าในตัวเองนะ เหมือนพอมีคนมาให้กำลังใจเราคอย support เราเนี่ยเขาก็ก้าวผ่านมาได้ การเตรียมตัวในการรับบทนี้นะคะ ก็คือจ๊ะจ๋าเล่นโยคะ ซึ่งหนูเป็นคนตัวแข็งมาก ก็พอได้อ่านบทปุ๊บสิ่งแรกก็คือไปสมัครคอร์สเรียนออนไลน์ในเน็ต แล้วก็หัดฝึกยืดตัว ส่วนเรื่องที่2คือเรื่องดูไพ่ ซึ่งหนูไม่เคยดูเลยในชีวิต เพราะว่าเป็นคริสเตียนด้วย นัดหมอดูเลย <laughs> แล้วก็คืออยากรู้จริงๆว่าเขาแบบดูยังไง การกรีดไพ่ยังไง การสับไพ่ การตัดไพ่อะไรอย่างเงี้ย เราขอโทษ มันจะร้องไห้ มันต้องไม่ร้องไห้ใช่ปะ หยุดร้องไม่ได้ ซีนที่ประทับใจที่สุดน่าจะเป็นซีนตอนที่เพื่อนกลับมาคืนดีกัน มันแบบ มันประทับใจมาก เพราะว่าซีนนั้นความจริงหนูมีบทพูดด้วย แล้วพี่มายร้องไห้หนักมาก <laughs> ส่วนหนูอะอยู่ท่านี้แล้ว ก็ลืมบทตัวเองไปเลยอะ
ไหมโอ เรายินดีกับพวกแกด้วยนะ ยินดีด้วยจริงๆ แกจะไปชวนเรานั่ง
คือมันประทับใจมากจริงๆนะคะ เวลาที่เพื่อนเรากลับมาคืนดีกันเรารักกันอะไรอย่างเงี้ยหนูประทับใจซีนนี้มากๆ ก็ฝากด้วยนะคะกับละคร 30 กำลังดีค่ะ ซึ่งแต่ละตัวละครเนี่ยมีเรื่องราวที่แตกต่างกันไป อยากให้เพื่อนๆมาติดตามชมกันนะคะ ว่าตอนจบของตัวละครแต่ละตัวจะเป็นยังไงฝากด้วยนะคะ